เล่นกันแล้วนะ ดู เดี๋ยวจะทำเสร็จจะเอา ไอ้ ช้างไม่ค่อยได้ออกเดินครับก็จะเป็นดำๆนี่แหละ เอาทรายมากบเอาครับ ซับ ปูนขาวก็ใส่เรื่อยอยู่ ดูเพิ่ม เล่นกับชื่นนะ ทำอะไรอ่ะ ชอบอ่ะเสื้อสีเขียวอ่ะ ชอบมากเลยใช่ไหม ลายช้าง อีกคนหนึ่งโยนเข้ามาอีกคนหนึ่งก็เล่นนะครับผม เออ เล่นใหญ่เลย แป๊บนึงแป๊บนึง ให้หัวเขาทำเสร็จก่อนลูก เดี๋ยวเอายางรถให้เล่นสี่เส้นเนี่ยโยนเข้าไปเลย หมุนอันเนี้ยเลย ประเดิมให้บัวก่อนเส้นหนึ่ง เส้นใหญ่เลยนะเนี่ย เฮ้ยบัวเห็นละ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ดูสิใครจะแย่งใครทีนี้ อืม อืมอย่ามาแย่งนะชื่น นี่มันของบัว เอาไป เส้น ไป โอ้โห นายพลเนี่ยเพิ่งมานายพล นายพลมานี่งานเข้าเลย โอ้โห ไป อือหือ อาจืด อาจืดชื่นอะไรอ่ะชื่นแย่งบัวทำไมอ่ะ อาจืด อืม คนละมุม โอ้บัวแย่งมา สองเส้นเลย บัวของบัวของบัวของบัว โอ้โอ้เพิ่มอยากเล่นโอ้เพิ่มตื่นละ แม่หนูอยากเล่นกับพี่บัวบ้างโอ้โหคนละอันเลยครับ อืม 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 ว่าอันนี้บี้ง่ายนะ ไม่เหมือนไอ้ ล้อเล็กๆไหม ไม่รู้จะดูตัวไหนดี เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โห โยน โยนเล่นละ มันบี้เร็วดีนะ มันไม่เหมือนไอ้ ยางรถเล็กอะ ที่มันไม่ค่อยบี้นะครับ อืม อืม โอ้ยพ่อไม่เล่นลูกพ่อไม่เล่น relax relax เออโนก็ถู อืมอืม อืม อืมอืมอืม อืม ทำไมรู้สึกลางสังหรณ์ว่า นายพลจะมาครับนานลางสังหรณ์เลย อย่าตีกันอย่าตีกัน สองตัวนี้อย่าตีกัน วันนี้ลอยแล้ว อันนี้เล่นยังไงให้ลอยได้เนี่ย <laughs> โอ้ ถูใหญ่เลย พอ เอ้ย โอ้โหสู้โนไม่ได้ สามซ่าคาเฟ่ เต็มที่กับชีวิต อือหือ ชื่อเล่นแรงมากครับ ปิวไปไกลแล้วอันหนึ่ง มาแย่งโนละ โอ้ยเตะแรงลูกมันจะโดนน้องอ่ะโอ้ย โอ้ยบัวเหยียบไว้ เฮ้ย เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนโอ้ยโนโดนอัดมุม โนเหลือโนคนเดียวครับทีนี้ ดูซิจะเป็นยังไง พ่อเอามา เป่าลมใส่ละ พ่อเอามา พ่อรู้สึกไม่ดีลูก รู้สึกว่านายพลจะมาไงไม่รู้ ต้องเก็บไว้ก่อน รู้สึกว่าเอาไปเล่นตอนเย็นดีกว่านะ อืมอืมอืม อืมเท เท อืมอืม อืม ไว้เอาโนโดนแย่งมาตอนไหนวะ โอ้ บัวโอ้ยเตะ ข้างนี้ก็เตะเนาะข้างนั้นก็ชนกับบัว เอาโนไปแยกขึ้นตรงไหนอีกนะ เล่นกันเล่นเนาะ มันมากครับลอยแล้วลูก อุ้ย อุ้ยใครปล่อยระเบิดวะ ใครปล่อยระเบิดวะ รีบเล่นเด้อนายพลมาเด้ ลางสังหรณ์นะเมื่อกี้คิดได้ว่านายพลอยู่วัด วันนี้คงจะมาอีกนี่เสร็จเฮ้ยเอ้ยโอ้โหมาพร้อมกันสองตัวเลยเอา เฮ้ย เฮ้ยนอน นี่เช็คนอนเลยทับเลยโอ้โห ยังไม่ได้ตี บัวก็ตีอีกโอ้ยโดนสองโอ้ยตี โดนลุมแล้วแม่ช่วยด้วยไอ้ โดน โดนลุมแล้วช่วยด้วย อาชีโอ้โหอาชีอาชีโอ้โหดูชื่นอาชีโอ้โห โอ้โหตับตับเลยครับ ชื่นบอกเหมือนเตะลูกโป่งเลย อืมอืม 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 อืม อืมอืม อืม อืม สามตัวร้อยสามตัวร้อยพี่น้อง ตี เอาโอ้ยบัวเตะมือพี่อย่าลูก เห็นชื่นโอ้ยอย่าไปทำโน บัวมา อ่ะปอกแอของขึ้นแล้วพี่น้อง เพิ่มกลัวเพิ่มกลัวยางรถนะ เพิ่มกลัวยางรถนะ เพิ่มกี่ดื้อ เฮ้ย เอาบัวกับชื่อแย่งกันแล้วโอ้บัวแย่งกันมาได้แล้วโอ้ชื่อเอามาให้ได้โอ้โห เอาครับจุดกระชือยื้อยุดกันแล้ว เอาใครจะอยู่ใครจะได้ไปโอ้โหชื่นได้ไปครับ ชื่นเป็นคนได้ไป หน่อยนิ่งเลย เห็นว่าปล่อยให้เด็กๆเล่นกันไปนะแม่นะ เราค่อยมาดูในตอนต่อไป ครับสวัสดีครับ